มาครับมาครับมาครับ มายะลาบจิ้นใส่แมงดาด้วยกัน
พร้อมแล้วก็ไปฮับผ่อวิธีทำกั๋นได้เลยเจ้า
เอ้า
สวัสดีเจ้า มาเจ้า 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 วันนี้จะมาลาบ
ลาบแหมแล้ว
<laughs>
ถ้าบ่ลาบก็บ่ได้ขายพริกลาบนะครับเนาะ พี่น้องอาเนาะ
แม่นเจ้า
ครับผม อันนี้ซื้อจิ้นมานะ มาจิ้นควายครับผม ซื้อมาสดๆ จากเขียงไปเลยครับ
เหมาะขนาดเลยนะเจ้า
พิเศษน้อยวันนี้เฮาใส่หยังครับแม่กิ๊บ
ใส่แมงดา ตั๋วปู้นะ เปิ้นผ่อจะได้หมดตั๋วปู้ตั๋วแม่นี่ตั๋วปู้วะ
ครับ ก็เกยเยียะคลิปลงไปเนาะ ปี้น้องอาบอกว่า ตังเมืองแป้เปิ้นบอกว่า ตังเมืองแป้เปิ้นจี่แมงดาใส่ตวย
อ๋อ เออ เข้าท่า เข้าท่า เดี๋ยวลองดูเนาะวันนี้เนาะ
เฮาก็จะลองผ่อนะครับเนาะ
แม่นเจ้า เดี๋ยวมาฮับผ่อวิธีทำกั๋นได้เลย
ครับผม จิ้นสดๆ ซื้อมานะครับ ถ้าจะไปเยียะหมดเหมือนเดิมเนาะ
แม่นเนาะเจ้า
แม่กิ๊บกิ๋นก่อครับนี่
แม่กิ๊บบ่อยากเจ้านี่นะ
แม่กิ๊บบ่อยากเจ้า เพราะว่าเป๋นแมงดา แม่กิ๊บบ่มักแมงดานะครับ
แม่นเจ้า วันนี้ขอข้ามเจ้า
ครับผม มา เริ่มเยียะกั๋นเลยบ่
โอเค
ก่อนอื่นเดี๋ยวเฮาจะจี่แมงดาก่อนแม่กิ๊บ
อ๋อ ได้เจ้า
ครับ มา แมงดาก็จี่กับอันเต๋าแก๊สนี่นะครับเนาะ
แม่นเจ้า
เฮามีกระทะสำหรับจี่ครับ ดังไฟแฮงๆ เลยเนาะ เอาแมงดา เอาพริกแด พริกหนุ่มนะครับ เวลาเฮาจะจี่ต๋ำน้ำพริกเนาะ
แม่นเจ้า
เอามาจี่บนนี้ได้เลยนะ
อ๋อ ซ่อมไม้กีบก่อนนะเจ้า
ครับผม นี่ฮะ แมงดานะครับเนาะ แมงดานาบ้านเฮานี่นะ ไปซื้อเปิ้นมาเนาะ เปิ้นบอกว่าอันเป๋นแมงดาปู้ครับ ผ่อได้ฮะ
แม่น
อีกเหรอ
น่าจะผ่อตั้งตูดนั้นปุ้นนี่
โอเค
บ่ฮู้เหมือนกั๋นเฮ้ย
ผ่อบ่จ่างกั๋นนะครับผมเนาะ
เพราะถ้าตั๋วแม่เปิ้นจะกบกู้ขาย แต่เนี่ยเปิ้นขายเดี่ยว
ขายเดี่ยวนะครับ
ถ้าผู้ชายขายเดี่ยว ถ้าผู้หญิงเนี่ยขายกำกู้
อ๋อ ตั๋วกี่บาทครับนี่
ตั๋ว 25 เจ้า
แมงดานะ
แมงดาตั๋วปู้ตั๋ว 25 ถ้าเป๋นตั๋วแม่กู้ 35 ป่ะ
อ๋อ ครับผม เอาตั๋วปู้เนาะ
อ๋อ ตั๋วปู้มันจะชอบแบบหอมๆ
นะครับผม จี่ จี่ครับ จี่เหมือนเฮาจี่ทั่วไปนะครับเนาะ ถ้าใผมีเต๋าถ่าน เต๋าไฟก็จี่เต๋าไฟนะครับเนาะ
ก็คล้ายๆ แมงสาบยักษ์เลยเนาะ
เออ เดี๋ยวยูทูบตัดนะครับ
โอเค
ครับผม เนี่ยฮะ ต๋ำใส่น้ำพริกกะลำครับผมเนาะ ตี้เจียงฮายเกยไปกิ๋นลู่แมงดาครับแม่กิ๊บ
อ๋อ แม่น แม่น มีลู่แมงดา เปิ้นเยียะเอาตั๋วเยียะเนาะ มาต๋ำใส่เนาะ
ใจ้ครับผม บ่ฮู้เหมือนกั๋นนะฮะ สูตรเปิ้นเป๋นจะใดบ่ฮู้นะครับเนาะ
แม่นเจ้า
แต่ว่าสูตรเฮานะครับ วันนี้ลาบควายนะฮะ ใส่แมงดาครั้งแรกเหมือนกั๋นครับผมเนาะ
แม่นเจ้า
ปี้น้องอาตางเมืองแป้เปิ้นแนะนำมาครับเนาะ
เดี๋ยวลองผ่อเนาะ อุ้ย
ครับผม เดี๋ยวจี่กั๋นครับเนาะ ไฟแฮงๆ
นี่เปิ้นเทลวกมาแล้วก็บ่
บ่ฮู้เหมือนกั๋น เอาไปแจ้ตู้เย็นอะเมื่อกี้
เพราะว่าต๋อนตี้นี่นะป่อ
ครับ
ต๋อนตี้ไปซื้ออะมีเกลืออยู่เต็มเลยเหรอ
โอเค
บ่ฮู้ว่าเปิ้นเยียะจะใด
เดี๋ยวเร่งไฟแฮงนะครับ บ่ต้องนี่ก็ได้ ปล่อยมันเถอะ
ปล่อยมันกะ
ครับผม เดี๋ยวเรามาจี่แมงดาหื้อสุกก่อนนะครับ ปี้น้องนะเนาะ เอาละครับผม เริ่มไหม้ละ หอม หอม เซาะ หอมซอสครับผม
ดู
ก็เติงหาน้ำพริกแมงดาขนาดแม่กิ๊บเนาะ
หอมแก
หอม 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 หอม
ดูเขาต้องปรุงมาละ
ครับ เดี๋ยวจี่มันหอมสักหน่อยบ่
เออ ได้
หรือว่าปอละ
จริงๆ มันจะไหม้แล้วนะบ่
จะไหม้แล้วกะ อ่ะ ก็ปอเนาะ เดี๋ยวเราแกะปีกแกะอย่างเด็ดโครงเด็ดแข้งนะครับเนาะ แข้งแต่เด็ดก็ได้ครับ แกะกับปีกมันออกเนาะ เอาไปลาบกับจิ้นครับผม มาครับ แม่กิ๊บออกเลย วางไหน
นี่เคยบอก วางไว้นี่ก่อน
เออฮะ ฝากไว้ให้ก่อนเนาะ มา เดี๋ยวเราซอยจิ้นกันเลยครับเนาะ
แมงดาจี่เรียบร้อยแล้วก็เอามาเตรียมรอไว้นี่นะเจ้า โอเค เดี๋ยวเราจะมาจัดการกับเพก่อนนะเจ้า จิ้น
มาครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะบรรเลงเพลงลาบเองนะครับเนาะ มา จิ้นครับผม ถ้าแต่ก็ซอยเอ็นซอยหยังก็ได้นะ ผมนี่บ่ต้องซอยครับ ผมจะลาบตึงหมดเนี่ยเนาะ มาครับผม ซอยจิ้นแล้วก็ลาบเลยครับเนาะ บ่ถ้าสอนไผครับ ลาบจิ้นนี่ ลาบไปเต๊อะครับเนาะ ได้มีดจับๆ เหมาะๆ อี้ก็เอามาลาบม่วนนะครับนี่นะ ถ้าจะหื้อดี ลาบไปตวย กรึ๊ดไปตวยมันตึงคือเนาะ ออกพรรษาดีก้า <laughs> ตักปิ้งไงครับ คนพากย์
<laughs> บ่ได้เสียไมค์มาอยู่เปิ้นลืม
เอาครับผม มา เดี๋ยวผมลาบหื้อแหลวก่อนนะครับ เอา บางท่านเปิ้นว่านะครับเนาะ ยังลาบนักๆ นะครับเนาะ บางเตื้อกิ๋นคนเดียวครับ เอา สองกำก็อิ่มละเนาะ อันนี้ถือว่านักนะ กิ๋นคนเดียว
เหลือเบอร์ เหลือเบอร์นะจริงๆ อะเนาะ
ใช่ครับผม บางเตื้อเหลือก่ายผมครับ แถวบ้านนี่ก่ายกั๋นหมดแล้วเนาะ
<laughs> แม่นนะเจ้า
เนี่ยได้ครับแม่กิ๊บ
มีแต่คนก่าย
ฮะ ขว้างก็มีนะครับ บางเตื้อนะครับ
บางทีเอาใส่ตู้เย็นได้ไปติดปุ้นเนาะ
ใช่ครับผม เอามาคั่วกิ๋นก็มีนะครับ ก่อนนี้ฮะ มันต้องอย่างนี้นะครับผม ลาบหมอกยามนี่กั๋นนะแม่กิ๊บเนาะ
แม่นเนาะ หมอกยาก ว่าทำไมก็ หมอกยาหาแหมเนาะ แหมคาบเนาะ ครับผม ยังเหลืออยู่นะเนาะ
นี่ฮะ
โอ้ย จะเน้นแบบจิ้นเนาะ
ครับผม อูจี้ลาบเหนียวจัดหม้อครับเนี่ยนะ เสียงมีดกระทบเขียงมันตึงเป๋นเสียงตี้เพราะแล้วครับแม่กิ๊บเนาะ
เจ้า
ก็ยังมาแดงปะเลอะปะลึงครับนี่ อ่ะ ประมาณนี้ครับ มา จากนั้นเราก็จะใส่แมงดาลงไปแล้วนะครับเนาะ
ใส่แล้วกะ
หอม
เอาปีก เอาปีกออกอย่างเดียวเนาะ
ครับผม เดี๋ยวผมเด็ดปีกออกก่อนนะ
แมงดาหนึ่งตั๋วนะเจ้า ครับ แข้งขามันเหรอ ปอเอาแข้งขาออกยังก้า มันจะบ่แล้วนะเดี๋ยว
บ่แล้วล่ะ
เออ
อ่ะ มาหุ้มกั๋นครับ เอามาพี่น้อง ตางเมืองแป้ตี้เปิ้นคอมเมนต์มาบอกกั๋นเนาะ เนี่ยได้กั๋นครับ
แม่นเนาะเจ้า <laughs> เอ้ย แต่หอมเนาะ
หอมมาก ใครอยากกิ๋นน้ำพริกแมงดาเลย เดี๋ยวจัดน้ำพริกแมงดาสักวันก่อน
ปอตัวต้องคบแข้งพอเราว่ามันสาบแมงดากับแข้งอะ
จริงๆ มันใส่ตึงแข้งตึงขานี่กั๋นเนาะ
เอาก็เอาใส่เลย
ผมใส่ก็ได้ครับ อ่ะ ใส่ประมาณนี้ ส่วนนี้อะไรครับ น้ำสมุนไพรสักบกเนาะ ป๊อกกรู๊ด แล้วก็แกงแมงดานี่ฮะ
หอมอ่ะ
หอม เค็ม เค็มเค็มเหรอ บ่ได้ใจ๊เกลือนะ
แม่นเนาะ ตอนตี้เขาไปซื้อน่ะ เกลือลอยฟุ้นๆ
ถ้าจะหื้อดีนะครับ เอาไปล้างก่อนเนาะ เปิ้นหื้อหมักเกลือมาครับ เค็มขนาด อ๋อ
ลาบแมงดา
หอม
<laughs> มาดมไก่เลย
เออ หอม หอมนะครับ เมื่อกี้หอมขึ้นมาเลย
หอมจะคล้ายๆ กับรูแมงดาก่อนเนาะ
ครับผม ลาบไปแล้วครับ ลาบสูนกันเนี่ยแล้ว
เอามาไปตั้งกลางๆ ให้อะ
อันนี้บ่ใจ้ขี้เขียงนะครับ เป๋นแมงดาเนาะครับเนาะ เดี๋ยวใส่ลงไปครับ
เอ้ย หอม
หอม หอม หอมเย็นแล้ว หอมแบบเย็นๆ อะ
อ๋อ แบบหอมขนาดเลยนะเจ้าตอนนี้นะ สาบแบบสาบแมงดาเนาะ แบบสาบกลิ่นแมงดาขึ้นมาเลยอะ
ครับ โอ้ แต่ผมเป๋นคนตี้มักลาบบ่ใส่เลือดนะครับเนาะ เจี๊ยะมันเหนียวดี เข้าพริกนะครับ จี้ไหน เดี๋ยว ลาบแมงดาหื้อแล้วได้ตี้สักกำก่อน เดี๋ยวเฮาจะใส่เลือดลงไปครับ มา มาครับ เลียดครับผม ใส่เลียดลงไปครับผม ต้องใจ๊กำว่าเลียดนะครับ เพราะว่าตอตอมันชอบบอก <laughs> เดี๋ยวนะครับเนี่ย ใส่แต่เลือดก่อนนะครับ ใส่แต่เลียดก่อนนะครับ นี่ มา ใส่ลงไปครับ บ่ใส่นักละ ผมบ่มัก
ลาบต่อไปนะเจ้า
ลาบต่อไปครับผม เข้ากั๋นดี
สีแบบงามขึ้นมาเลยเนาะ
ครับ นี่ แต่ว่าหอมขนาด หอมมันแมงดาเนาะ
แม่น แม่น หอมแบบหอมเย็น หอมแมงดาขึ้นมาเลยอะ
ใช่ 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 เข้าท่าครับผม สูตรนี้เข้าท่า ใผบ่เกยลองไปเนี่ยผ่อนะครับเนาะ
แม่น เดี๋ยวลองจิ้มผ่อก่อนว่าจะรสเด็ดก่อ
ครับผม ใผบ่เกย ผมก็บ่เกยครับ มา
<laughs> มา
ครั้งแรกด้วยกั๋นนะครับ
ลองพิสูจน์ด้วยกั๋นเนาะ
ใช่ เหนียวละเนาะ แม่กิ๊บเนาะ
แม่น
ดู กูเจอแม่กิ๊บยังลาบบ่เหนียวเจีย วันนั้นแม่กิ๊บเป๋นคนลาบแหละ คลิปก่อนนะครับนะ
แม่นเจ้า
ปวดแขนไม่ใช่ก่อนเนาะ
<laughs> แต่ปวดแขนแต่นะ ลาบจิ้นเนี่ยเนาะ
ครับ เปิ้นขายแป้งก็จะไปว่าเปิ้นนะครับเนาะ
เนาะเจ้า
นอกจากเอาไปโม่ถ้ายังไงเนาะ ลาบโม่มีนะ ลาบโม่ หรือว่าสมัยนี้เปิ้นใจ๊เครื่องไหม
อ๋อ เปิ้นใจ๊แบบตี้ว่ามีดแบบสับๆๆ ใจ๊แบบมอเตอร์เนาะป้อเนาะ
ใช่ครับผม
อันก็เข้าท่า แต่ถ้าเฮาเปิดร้านลาบก็ต้องจะอันน่ะ
ครับ นี่ปี้น้องนะบอกว่าเนี่ยมันเปิดร้านลาบพี่นะครับเนาะ ปวดแขนครับ <laughs> ขี้คร้านลาบ ซื้อขายกั๋นจิ้นแล้วคือปี้น้องนะ ลาบคนเดียวได้ก่อ เข้าท่าเนาะ
เออ
ปาดจิ้นเป๋นโลเป๋นโลแล้ว ใผลาบใส่พริกลาบก็เต็มตี้เนาะ บุฟเฟ่ต์พริกลาบเนาะ เออ เข้าท่าเนาะ บ่คงบ่ขายมันละ ก๋วยเตี๋ยวนี่จะมาขายลาบเอาครับ โอ้ หอม ยังหอมอยู่นะครับ
นั่นน่ะ หอมแบบกลิ่นแมงดาขึ้นมาเลยอะ ขนาดใส่ลูยังลำนะ ใส่นี่เหจะลำ
ใช่ครับผม
เดี๋ยวต้องลองจิ้มผ่อนะเจ้า บ่เคยกิ๋นกับเจ้า
แม่กิ๊บกิ๋นเนาะ จิ้มผ่อสักกำบ่
เออ จิ้มผ่อสักกำได้
จิ้มผ่อสักกำได้อยู่เนาะ เดี๋ยวผมจะลาบหื้อแหลวสักกำครับ มาครับ บ่ถ้าลาบแหลวแต๊เนาะ เดี๋ยวจะเคี่ยวบ่ปุ๊ดครับ ถ้ามันเหนียวแต๊นะครับเนาะ มา ประมาณนี้ปอละ แม่กิ๊บผ่อนะ หนึ่ง สอง ถ้าตกบะนี่คือบ่ได้กิ๋นเลยครับเนาะ เอ้า
เอาเลย
สุดยอดครับผม เพราะเหมือนกับปอแล้วครับเนาะ
ปอละ เหนียวสุดๆ ไปแล้วเนาะ ติดเขียงเลย
ครับผม ลาบนักกว่านี้เดี๋ยวมันจะปุ๊ครับเนาะ เอา
มา
กะละมังมา แล้วก็ตักนะครับ ดู โอ้โห เข้ามาอุ้ยครับเนาะครับเนาะ รู้จักเข้าอุ้ยครับ เข้ามาโอดกับนี่ครับเนาะ ถ้าเป็นเขียงใหม่นี่จะลาบขำเขียงกำเนาะ ใส่ไปเลยครับ
จัดนักอะไหนเนาะ
นี่คือเยียะบ่นักนะ เฮาเยียะหมดนะครับเนาะ
แม่น
ปี้พลอยจิ้มสักกำบ่
เอาบ่
เหนียวกว่านี้มันมีแหมแล้วครับเนาะ เอาปี้พลอยจิ้มมาเหรอ นะฮะ โอเค ประมาณนี้ปอ เดี๋ยวซอยข้างในไว้เลยครับ แม่กิ๊บ มา
มา
ใส่สดๆ นะครับเนาะ ใส่อย่างละนิดละหน่อยปอละ มันเหลือนี่ครับ กะเพราตามเคยนะฮะเนาะ
แม่นเนาะ
ที่เหลือเฮาก็กะเพราตามเคยครับ
นี่ มันก็ลาบเหนียวก็ได้ แต่ก็ไก่ลาบแล้วเนาะ
แล้วลาบเหนียวลำ ผมมักขนาด ตับนี่ใส่หมดเลยครับ ใส่สดๆ นะครับเนาะ นี่ ชัว ชัว ชัว
แต่ตับสดมากเลยนะปอ
แม่นครับผม หวานจวกนะนี่นะ อันคลุกพริกลาบกับนะครับเนาะ หัวมีมือแดงเห็นแล้ว วันนี้ผมใส่นักครับ มันนั่นลาบครับผม ใส่กับแม่กิ๊บนักลงไปครับผม ใส่คนไหนนัก
ใส่หมดเลย หมดลึงมันหั่นน่ะ
ครับผม มันก็ลำอยู่นะ แต่ว่าเฮาบ่มักอะคนไหนอะ เฮามักจิ้นหมด อันนี้เหนียวครับผม มาใส่
แต่อันนี้น่ากิ๋น มันห่ออย่างมัน
คะน้าครับผม
เออ
เนี่ย ใส่จีเหมาะ
วันนี้ใส่สดๆ เลยนะเจ้า
วันนี้ใส่สดๆ เพราะว่าแม่กิ๊บจะบ่กิ๋นตวยเนาะ หื้อเปิ้นจิ้มกำเดียวปอนะฮะ ถ้าเปิ้นยามเปิ้นซ้ำก็เอาไปคั่วก็ได้เนาะ
<laughs> แม่น
ลาบแล้วๆ ลาบเหนียวๆ เราเอาไปคั่วมันก็คือนะ อ่ะ ข้างในที่เราซอยไว้เสร็จเลยครับเนาะ อย่างละนิดอย่างละหน่อยครับ เอา ผม
แต่ว่านี่น้อยตัวจะหมดเท่านั้นนะ
ผมปอมากครับ ข้างในอะ อ่ะ หย่อ หย่อนี่แม่กิ๊บมักขนาด อ่ะ กกไปเลยครับเนาะ ซอยก็ได้
<laughs> หลายใจ๋กะเฮา
มีดมันคมอะ มันฝ่าเขียงหมดอะ
<laughs>
นี่นะฮะ ข้างในเราใส่ประมาณนี้
โอเค เรียบร้อย
กำนั้นก็ต้นหอม ผักป้อม ผักไผ่นะครับ หอมดวนโล่ง
มี มี ปรุงมาละ
เอามาละ ปรุงมาละ ใส่ตวยครับ นี่นะ
ใส่ตวยอะ
ใส่สักหน่อยนะครับนะ ซอยหยาบๆ ครับ ต๋ามสไตล์บ้านผมต้องซอยหยาบๆ เพื่อแม่กิ๊บเปิ้นบ่มัก มันก็เคี่ยวง่ายนะครับเนาะ
แม่นเจ้า
คนใดจะซอยแบบละเอียดยิบก็ได้นะฮะ แล้วแต่ภรรยาบ้านท่านมักนะครับเนาะ ภรรยาบ้านผม เผ็ดก็มัก ขมก็มักนะครับเนาะ ผักป้อมก็มัก <laughs> กิ๋นอย่างไรวะนี่ กินพิซซ่า นี่ฮะ ควรไหนนะครับเนาะ ตับนะครับ สดๆ ซอยไว้เรียบร้อยนะครับ ผักป้อมก็ซอยไว้เรียบร้อยนะครับ ผักตี้เฮาใส่ กำลังจะก๋นเลยครับ
จิ้นก็เรียบร้อย มา
ก๋นเลยครับผม มาครับ จะลาบเหนียวๆ เนาะ บ่ถ้าใส่น้ำเพี้ยนะครับผม บ่ใส่น้ำเพี้ยนะครับเนี่ย ผมจะใส่ของดีของเฮาไปครับผม แม่กิ๊บ อะหยังครับนี่
เจ้า พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลงเน่อเจ้า 250 กรัม 80 บาทเจ้า ค่าส่งเริ่มต้นตี้ 40 บาท ถ้าสนใจก็ตั๊กแชทหาเพจได้เลยเจ้า ถ้าสั่งสองกระปุกจะคุ้มกว่านะป้อ เพราะค่าส่งคิดรอบเดียว
ใจ้แล้วครับผม เยียะลาบ เจ้า เยียะซา เยียะลูบ้านเฮาได้หมดครับ พริกลาบเอาหยังมากิ๋นแลง เน็ตแน่นอน
แม่น ช่วงนี้มีโปรนะเจ้า สามารถตั๊กมาถามได้เนาะว่ามีโปรหยังก่ออย่างเงี้ยเจ้า
ครับผม
โปรโมชั่นก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ ต๋ามอารมณ์ของแม่ก๊าเนาะ <laughs> มักเผ็ดก็ใส่นักๆ ถ้าเป๋นสาวๆ บ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยๆ นะเจ้า
ครับผม เฮาบ่ใส่น้ำเพี้ยนะครับ ความขมเฮาจะได้จากดีงัวแต๊ เอาหยังมากิ๋นแลงนะครับเนาะ ขวดนี่เป๋นดีงัวแต๊ครับ 50 บาทนะครับเนาะ ซื้อไปพร้อมกับพริกลาบจะคุ้มกว่า เพราะว่าก้าจัดส่งกึ๊ดรอบเดียว
แม่นเจ้า คิดค่าส่งไปตวยกั๋นได้เจ้า
สนใจสั่งซื้อก็ตั๊กแชทหาเพจเอาหยังมากิ๋นแลงปุ้นนะครับเนอะ
โอเค
นี่ฮะ ขมๆ เลย เอาลิ่วๆ นะฮะ ถ้าขมมันจะกลายเป็นหวานนะครับเนาะ
เป๋นดีแต๊เนาะ ขมหวานเจ้า
ครับผม แล้วก็เกี๊ยนิดหน่อย ชูรสเหียน้อยต่ออันละครับ ปี้น้องนะเฮ้ย กะอี้ก็ตึงซาพริกลาบก็ตึงหอมแล้วนะครับเนาะ
แม่น พริกลาบเอ้ย พริกผักไผ่หอมด่วนเอ้ย หอมตะลุวันเจ้าต๋อนนี้นะ
นี่ฮะ เกี๊ยนิดหน่อยนะฮะ
เออ นิดหน่อยนะ เพราะว่าอันนั้นเก็มนะบ่
ใช่ครับผม บางเตื้อเลือดเก็มอยู่แล้วนะครับเนาะ
บ่ใจ้ แมงดาโคตรเก็มเลย
อ๋อ แมงดาก็เก็มอยู่แล้วนะครับ
แม่น
งั้นก็ใส่ชูรสนักๆ นะฮะ
<laughs>
นี่
มักนักก็ใส่นักเจ้า
ใจ้ครับผม
ถ้าบ่มักก็บ่ใส่ก็ได้
แม่นละ มา ก๋น ปากใหม่นี่ซื้อมาเฉพาะก๋นลาบนี่นะครับ
<laughs> แม่นเนาะเจ้า
มันเป๋นอันดีครับ
ประเดิมเลยเนาะ ประเดิม
นี่ฮะ มันเป๋นอ่องลองดิ โอ้ เดี๋ยว ขออนุญาตนะครับนะ นี่ อื้อหือ เหนียวหนึบ สุดยอดครับผม จะอี้กาลาบจิ้นนะครับนะ ตุ๊ ปาดโธ่ เอาเลย
เหนียวมากเลยเนาะ
ข้าวนึ่งกุ้ยอะเจ๊ เหมาะ ลาบบ่ใส่ขวัญในนะครับเนาะ จะอี้ก็ลำเหมือนกั๋นครับ ผ่ออย่างน้ำพริกจิ้นแล้วแม่กิ๊บเนาะ
แม่น แม่น
นี่ฮะ
ได้ยินเสียงหั้นคือปี้น้องอามาซื้อพริกลาบเลยเจ้า
ครับผม เนี่ย คลิปไปตวยครับผม มา ต๋อนแลงค่ำๆ ได้บ่ได้ครับ ลูกกวนนะครับเนาะ
แม่นเนาะเจ้า
ก็เลยเปลี่ยนมาลาบเจ๊าๆ นะครับวันนี้นะ งามกว่านี้แม่กิ๊บ
งาม
มือกล้องเขาบ่ใจ้ค่อยถ่ายจ้างนะครับเนาะ จิ้นแดงปะลึง ถ่ายหื้อเป๋นจิ้นดำขลึกก็ได้นะครับเนาะ
<laughs>
คนเป็นหน้ามันหย่องกันตึมบอลครับเนาะบางเตือไทยคลิปพริกติดเคี้ยวอยู่กับมีครับเนาะมือกล้องเขานี่ตึมใจพออย่างสักอย่าง <laughs> อ่ะสูตามนั้นนะครับเนาะดูโอ้
อ่ะโชว์ลีลากวนแบบ
เนี่ย
คนแบบไหนก็ <laughs> กวนแบบลุงรัด
คนแบบลุงรัดครับผม มาครับผม
ยัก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 เลย
ครับ เหนียวนุ่ย มาพอกันเหนียวมาเหนียวนะครับเนาะเห็นรอบ
อ้าวโชว์
นี่โอ
ใส่ไปขนาดนั้นอะ
้ ใส่ตัวขนาดครับจิ้มพอ เหมาะ
<laughs> มา
จางเกลือหน่อย ผมเหมาะขนาดไม่เก็บดู
ทราบก็ซาแมงดาเหรอ
ซับมาน้อยๆครับ
โชว์หน่อย
ครับผมนี่
ว้าว
สุดยอดครับผมเอาไหมเอาไหม ใส่หมวกยังไงครับ
<laughs>
ของแต่นะครับเนาะดู
เหนียวของแท้
จิ้มพอละมันจางเกลือน้อยนึงนะครับเดี๋ยวผมจะเพิ่มเกลือไปให้มันหน่อย แต่ขมแล้วนะแต่ขยักให้มันเหนียวแล้วก็ขมเพิ่มอะ
เนี่ยถ้าชอบรสไหนก็ปรุงได้ตามสะดวกเลยเนาะ
ใจครับผมเอา
เอามาขมก็ใส่ดีนัก
ประมาณนี้ครับแม่กิ๊บเซต
ๆมา
พิธีเลย โคไนนะฮะ โคไนนะครับเนาะ ตับไปใส่มดเตือนั่นไปย้องนาเอา ต้นหอมผักป้อมสุ่มไปเลย ก้นเห็มรอบกำลังกระเสาะเข้านึ่งมาเลยนะครับ เสื้อครับผมจะมีอย่างล้ำเต่า ลาบเต่าซ่าเห็นครับเนาะ จอผักกาดแกงผักปัง สุ่มได้นะครับเนาะนี่นะ
<laughs>
ลาบนะสู้แกงผักปังได้ไหมกิ๊บ <laughs> โอ้ เต่าอีกแล้วครับ ลาบเหนียวเนาะ
หอมขนาดนี้เนาะปะเนาะ
หอมขนาดละ หอมผักไผ่หอมผักละ ลูกไหนมาผักละ ว่าไปเลยนะ
<laughs> ว่าไม่เลยแต่เนี่ย
หอมผักไผ่ครับหอมหอมด้วนครับ หอมพริกลาบ ดอก ขยำขยี้ให้มันเข้ากันครับ
เหนียวเหมาะดีเนาะ น่าใส่เครื่องในก็ยังเหนียวอยู่เลยอะ
สุดยอดกำแล้วเอาเฮ้ย มันมีอย่างล้ำเต่าแล้วนี่ ดู บ่ไหวละกินคนเดียวมันต้องใส่ถ้วยใส่จานอย่างมัน กินขากำลังบังเลยมาเก็บมา
โอเค มาจิ้มกันเลยเจ้า
มาครับมาครับมาครับมาจิ้มลาบแมงดาแล้วครับเนาะสาบแมงดาน้อยๆครับเนาะ สูตรของอย่างมากินแรงครับผมครั้งแรกด้วยกัน อีกาของแต่ องขาลงควายนอนคุยไปครับดู โห มาครับลาบแดงๆเหนียวๆด้วยกันครับ หอมแมงดา ขมหวานหอม ซาบแมงดาแล้วมันสดชื่นครับเนาะ เดี๋ยวจุเอา อันนี้อู้แต่เลย เผ็ดขม
ครบรสเนาะ
หอมแมงดา ล้ำไม่กิ๊บ เขาถึงว่าล้ำ ดู นี่ ตับมา
เพิ่ม texture
โอ้เผ็ดกับพริกไป หม้อขนาด Very good สุดยอดครับ แนะนำนะครับเมนูนี้เนาะเหมาะขนาดครับผมขอมกำ ดู ล้ำ ติดใจละลาบแมงดา เยี่ยมแต่ครับ
มาวันนี้เดี๋ยวแม่กิ๊บจะลองจิ้มนะเจ้า
ครับผมบักจิ้มเลยใครร้องจิ้มแล้วครับนะ
<laughs> ใครลองใครลอง
อ่ะ
เอาแบบ หน่อยเดียว
บอกได้เลยว่าเผ็ดนะครับ
เผ็ดมากเลยแหละ
แม่น
เอาหน่อยเดียวกับปอนนะเจ้า
ครับผม ไปเลยครับ หอมมา ไปแล้ว
เผ็ด
โอ้โหเผ็ด
หอม
แต่หอมนะครับเนาะ
หอม
แต่ว่าเผ็ดมาก
โอ้ยหอมแมงดาเนาะสายแมงดาค่ะ
ครับผม
แต่เมื่อกี้บอกค่อยมักแมงดาแต่เลย
ก็ใครคนใดมักแมงดาก็ลองไปแย่คนนะครับเนอะรับรอง คือ very good ครับเมื่อกี้
Very cool <laughs> เดี๋ยวกินน้ำก่อนนะ
มีเสียงนะครับเพราะว่าเผ็ดไปไปไปกินน้ำกินน้ำกินน้ำ